เคสนี้นะครับถูกเกิดอุบัติเหตุนะครับศีรษะฟาดกับเสาไฟฟ้าเนื่องจากอุบัติเหตุหมอเตอร์ไซค์นะครับกลายเป็นที่อยู่งนิทราหมอผ่าหมอสั่งผ่าตัดสมองนะครับลูกสาวให้อาหาราก็คือให้งาดําทางสายยางนะครับทานไปประมาณ9วันครับพี่ทองไม่เหลือสภาพของเจ้าหญิงนิทราเลยเออสุดยอดไหมสุดยอดไหมสุดยอดไหม นะครับแล้วมันก็มีเคสอันนี้อยู่1เคสนะฮะถ้าเกิดใครเล่าใครจําได้สภากาแฟายามเช้านะครับเ,เป็นคุณแมเ่เป็นสามีของพี่สำเภาทองใช่ไหมที่อยู่โคราชนะครับวันนั้นพี่พสำเมาทองเนี่ยนะครับมาเรียนคอร์สในส่วนของสตาร์ทอัพแล้วสามีอยู่กับบ้านปรากฏว่าสามีนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบแตกอะไรประมาณนี้ นะครับพาไปส่งโรงพยาบาลลามาทิบดีเพื่อทำการผ่าตัดนะครับปรากฏว่านะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความจำจาอะไรไม่ได้ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะออนะครับแล้วก็สุขภาพไม่แข็งแรงเดินไม่ได้คล้ายๆกับผู้ป่วยนอนติดเตียงอ่ะเป็นอามาัอามพฤกษ์อัมพาตอะไรประมาณนี้เลย นะครับแต่ระหว่างนั้นก็ให้งาดํากินให้งาดํากินให้งาดิมกินให้งาดกงากินปรากฏกว่าถ้าจําที่เล่าไม่ผิดคือ10วันออกจอกจ,อกจากโรงพยาบาลเดินได้ทํางานได้และจําทุกอย่างได้ตามปกติเหมือนกับไม่ป่วยเป็นอะไรเลยแล้วเดี๋ยววันที่12นี้ในคอร์ส LBS ครั้งที่2ผมก็เชิญเข้ามาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของผลงานของงาดำเรียบร้อยแล้วสุดยอดนะครับวันนี้ครับ เอาพูดตรงๆไม่ได้หยามเหยียดใครเมื่อก่อนนี้เราขายงานดำยี่ห้อหนึ่งเมื่อก่อนนี้พวกเราเคยขายงานดำยี่ห้อหนึ่งเราก็ฝังจิตฝังใจกับงานดำยี่ห้อนั้นว่ามันช่วยผู้คนได้มากมายแล้วมันก็ช่วยจริงๆนะไม่ใช่ไม่ช่วยนะมันก็ช่วยจริงๆแต่เราก็ไปหลงข้อใจผิดคิดว่ามันดีที่สุดในประเทศไทยแต่หลังจากเราถอยหลังจากมานะครับแล้วก็หูตาสว่างมากขึ้นเราก็รู้ดีว่าอ๋องานดำในโลกใบนี้นะครับ มันมีงาดำของอินเดียที่มีปริมาณสารตัวหนึ่งก็คือว่าเซซามีนซึ่งเป็นสารที่สำคัญที่สุดที่มันอยู่ในงาดำเนี่ยมีปริมาณมากกว่างาดำในประเทศไทยถึง2เท่าโอเคหมแล้วงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์เขาพบว่างาดำเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมเล็ดธัญพืชเล็กๆ แต่มันอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารวัดดีลูกสาวคุณนิดตานิตาเงียบหายไปทำอะไรอยู่จ้าตอนนี้นะครับสิ 12, มาไหมสิบสอมาไหมวันที่12ฉันนัเจอเธอ,เธอนะดานิตาลูกสาวคนเล็กนะครับจากการค้นพบก็พบว่ามันมีและธาตุสารอาหารต่างๆมากมายที่ก่อให้เกิดปร,ประโยชน์กับร่างกายมนุษย์เรานะครับเขาจึงถูกจัด เป็นราชาแห่งธัญพืชเขามีนดยามพูดพูดกันว่าเป็นลาชินีของพืชน้ำมันและเป็นราชันของธัญพืชเลยทีเดียวอ่าโอเคไหมนะครับเพราะว่ามันมีและธาตุสารอาหารต,ต่างๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารหลักครบ5หมู่นะครับคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินเกลือแร่นะครับงาดำมีโอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9วิตามินบีรวมทำหน้าที่บำรุงระบบประสาทและระบบสมอง นะครับงาดำนะครับมีในส่วนของวิตามินอ e, ีบำรุงผิวกับเส้นผมสังเกตง่ายๆนะครับใครก็ตามแต่ทานงาดำเป็นประจำผิวจะเต่งตึงและเส้นผมจะดกดำหยุดการหลุดล่วงของเส้นผมนะไม่น้อยของเรานะครับผมขาวทั้งศีรษะหลังจากทานงาดำไปต่อเนื่องปากรันตอนนี้นะครับผมเนี่ยเริ่มดำแล้วไม่น้อยของเราเออนะฮะงานวิจัยยังพบอีกว่าสารเซซามีน มันสามารถลดการอักเสบของเซลล์ได้และมันสามารถทำลายวงจรชีวิตของเซลล์มะเร็งป้องกันมาให้เราเป็นมะเร็งง่ายๆเหมือนก่อนหน้านี้โอเคไหมฮะดีไหมดีไหมดีไหมเขา่เา,เขาเจ็บ2ข้างกินงาดำเดินได้ป๋อเลยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับ เซซามินในงาดำเนี่ยมันสามารถลดการอาักเสบของเซลล์และยังสามารถตัดท่อน้ำเลี้ยงของเซลเล์มะเร็งเพื่อป้องกันไม่ให้มะเร็งม,มันมีอาหารรับประทานเมื่อมะเร็งมันไม่มีอาหารรับประทานมันก็เริ่มออดแอร์ฝ่อแล้วมันก็ตายได้นี่คือหลักๆจากการทํางานของเ,ออเซซามินจากงานวิจัยนะครับงานวิจัยนี้ก็เลยได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกมานะครับพวกเราครับแสดงว่างาดําไม่ใช่เป็นพืชธรรมดาแต่มัน เป็นเป็นธัญ,ญพืชที่ผ่านงานวิจัยและงานวิจัยได้รางวัลเหรียญทองมาแล้วเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกไปแล้วว่าเซซามมนคือสุดยอดในเรื่องของการต้านไม่ก่อให้เกิดมะเร็งได้สุดยอดนะครับพวกเราครับสุดยอดนะครับแบบนี้นะครับและผลงานวิจัยยังพบอีกว่าเซซามมนสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันที่รักษาโรคได้โดยที่ไม่ไปหักล้าง มีคุณหมอท่านหนึ่งเป็นคนอธิบายประโยชน์ของงาดำจนทำให้ปัจจุบันนี้มีแต่คนกล้ารับประทานเพราะก่อนในนี้มีแต่คนบอกว่าโอ้ยงาดำกินแล้วมันจะส,สอบสลมไม่งาดำว่าเป็นอันตรายหรือไม่เอาลองฟังคุณหมอสักประมาณ2นาทีครับพวกเราครับ10ประโยชน์ของงาดำ หลายคนถามผมเยอะเลยว่าเอ๊ะมีคนบอกว่างาดำเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมันมีประโยชน์อะไรบ้างหมอทีมช่วยบอกได้ไหมนะผมจะมาคลียให้ฟังนะครับพูดจากงานวิจัยล้วนๆเลยอันที่1น,นะครับ <c oughs> เขาพบว่าเวลากินงานดำนะครับ เราจะได้โปรตีนค่อนข้างสูงเขาพบว่างาดำา1ช้อนโต๊ะจะมีโปรตีนประมาณ5กรัมก็พอๆกับนมเกือบกล่องหนึ่งเลยนะครับข้อที่2นะครับเขาพบว่าเวลาเรากินอาดำเป็นประจำทุกวันอันละ1ช้อนโต๊ะเนี่ยจะได้ผลในการลดความดันโลหิตสูงประมาณ6%อร์เนในหเดือนแรกและถ้ากินติดกัน2เดือนนะครับมันจะช่วยลด LDL ลดไตรกลีเซอไรด์ได้10%ตข้อที่4นะครับคือมันช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้เพราะเขาพบ ว่าไขามันประมาณ80%เลยนะที่อยู่ในงาดำเป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวซึ่งมีความสามารถในการกระตุน้นการใช้ไขมันสะสมดังนั้นมันจึงช่วยในกระบวนการดึงไขมันสะสมมาใช้ในคนที่กำลังลดของอ้วได้ด้วยและแถมอิ่มนานด้วยนะครับลองกินดูข้อที่5้าเนี่ยมันมีแคลเซียมสูงนะดัะงนั้นเ,เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยทําให้แคลเซียมเนี่ยไปฟื้นฟูทําให้คนที่เป็นวัยทองอาจจะลดโอกาสการเป็นกระดูกพุ่นได้นะครับหรือคนที่เป็นเด็กๆถ้ากิน ดก็จะช่วยทําให้เพิ่มความสูงหรือทําให้มวลกระดูกเนี่ยหนานแน่นได้เร็วนะครับข้อที่6มันมีวิตามิน B1 มีวิตามิน B3 มีวิตามิน B6 นะครับวิตามิน B1 3และ6เนี่ยพบว่ามันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ดนะมีธาตุเหล็กสูงดันะงนั้นการมีธาตุเหล็กสูงจึงช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยสำหรับคนที่มีภาวะโลหิตจ,จางจะขาดธาตุเหล็กการกินงาดําเป็นประจำก็ช่วยบำรุงเลือดได้อย่างดีครับข้อที่8มันมีเซเลเนียมมีเซเลเนียมนะครับแล้วก็มีทองแดงนะครับซึ่งช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันดะังนั้นคนที่กินงาดาเป็นประจำก็จะลดโอกาสการเป็นไข้หวัดได้นะครับคนที่กินงาดําเป็นประจำเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวเซเลเนียมเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการทํางานของฮอร์โมนไทรอยทําให้อัตราการเผาผลาญดีขึ้ ถ้าฮอร์โมนไทรอยเราทํางานปกติข้อที่9นะครับถ้าเรากินต่อเนื่องนะครับเขาพบว่ามันลดอาการปวดข้อได้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ํามันที่อยู่ในงาดำเนี่ยถ้ากินเข้าไปมันจะไปช่วยหล่อลื่นทําให้ข้อเนี่ยลดการอักเสบลงแล้วก็ลดอาการปวดนะครับแล้วทําให้ขยับได้ดีขึ้นถ้ากินต่อเนื่องอย่างน้อย2เดือนติดกันนะครับข้อที่10ก็คือ<ไ>มันเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติคล้ายๆกับไฟโตเอสโตรเจนที่อยู่ในถั่วเหลืองเวลากินเข้า,ขาไปมันจะช่วยลดอาการไวทองได้ช่วย ป้องกันมะเร็งเต้านมนะครับในผู้หญิงได้แล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดกระดูกพุนในผู้หญิงสูงอายุได้ด้วยนะครับดังนั้นใครชอบงาดํากินได้นะครับเห็นไหมคุณหมอ,อยังบอกเลยว,ว่าใครชอบงาดําทานได้ไม่มีผลข้างเคียงมีผลอย่างเดียวคือร่างกายมีแต่ความแข็งแรงดีไหมครับวันนี้ครับ